มันมีมืออยู่ป่ามาจะกกบกบหุ um. <ckt> <anya> ่น <Kid> ต <atte Dial ogue> ุ Alf ้นแห้งจ้ะวะยิ่งตีนพี่ชัยพี่มาก ตายตายหลายคนโอยโอ้เฮ้ยกับตุ่ยล่ะคลิปบริเวณเพื่อนเอ้ย ชัชนะได้จังได้เวฟคิปกับโบเฮดไปบวกเลยมุอมาดจุ่มเฮไม่ใช่แค่ยบร้อยก่อนขี่เป็ด defeat let them play the hero I will be the truth this world desperately me because I save my nation from falling apart to come aboard captain please pick a hero <clears throat> to me fun is all that matters. This time, the ตอนน <have S 2> <tinc> ี่พอแล้วพู่นะนี่พอตัวนาซอนเจ็บไอเทนเนะเอ็มเบมกับกระสีออกตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้บูดเงินตัวกลางตัวนี้ตีแล้วเขาสโลว์ฮะ ลอซับจิบอปิโยนี่เขาเกิดหัวมันมีแต่ตัวนานาอาชิตึ้งก็ได้

ทีมมันต้องมีเจ็บตัวนานาทีมมันตายตัวหนึ่ง มันพีคมากเฮาใต้มีสองคนอยู่ในป่าจับขกบว่ายกบว่ายลาบลูกวัวป่า Bỏ vị. An ally has fled Nhìn như đi chơi. Ô. rai yêu mình con điếu. Mà chi. Oh, có chào, 3 มันสามโตเลยนะพี่เอ้ยฮือดาอมือฮมอฮอฮืออฮื่ฮ่อฮอฮือฮือนือฮเฮ้อฮือวะ เกินคาร์าเบลมีคนปลอดไฟปลอดไฟ ไม่ใช่หรอวะน,นั่นนิงชูบอะไรอ่ก็ไ่จูเขาสีปอบพี่ชายที่เม้าก่ะแฟนบ๊วยเลย ที่มันบ่ได้ที่มันรุ่มมันตุม่มมันตุม่มที่ม้าโบมีแต่งแบบว่ายืยนยืนกุมโซนกับเพาะธรรมดา มีเจ็ดตัวหลวงตลองไปช่อยทีมด้วย ตายตายตายต้าม <Yeah>, really. ันบอมีบอมีโมม่านได้เลนี่ปอกยเป็นไปชารที่มั้ง tay tay lại quần ôi thôi nhìn đi lên mình phải chạy đã quá hỏi ต้องไล่คอยมากเลยเนาะ,ะอดนทนมี่แดดตอนนั้นแนละ้วน,นี่นี่เม็นแต่ก็ซอยกันเองไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ได้อยูได้อยูได้ Mà mình chẳng hạn cần nào Nào Mùa lên Bây là mùa không Quỳ vô

เฮ้ยกับกตุ้ยละ่ะหน้าเมย์มันแห้งเกินเดินหน้าหย่ากว่าไม่ได้กีก่ตัวได้หน่เดินหน้นนาหย่า ยิ uh ่งยากนละเกิน ออกจ้ากก่นเลยแนวนี้ จินต์ตัดม้เจ็บเจ็บมันเจ็บคนนอกกับเจ็บคือกันนี้เบ๊ มเดลเวขึ้นโมได้ขึ้นบ้านโมได้ใชไปแิ่หัวกองเขาตาจะจีบคลิปบ่อเห็ดเพื่อนเ้ย ที่ชนะอะไรจงได้เวฟคลิปกับ,บอเฮิดไปบวกเลยมันนุ่มมาตุ่มมันเน็เวฟขึ้นมาเป็นพู À, à lên giải khỏi

เรียบร้อยก่อนขี่เป็ด defeat วายเอลว,วายเอวดาวโหลดทรับมันะเอ้ยยังบุท่านไหนจะนะได้หนิมวนเมี่ยงคับแดนดาวเก่าดาว เจได